ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน ว้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ อ้าวเฮ้ย น้องรอพี่แป๊บนิดเดียวเดี๋ยวกูมา
ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวัง เก็บเยียบ
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น มีอีกไหมไอ้งามไส้
สวย
อ้าวเฮ้ย พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ มีอีกไหมไอ้งามไส้ อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้ โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
ได้
<laughs> นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย อย่าดีกว่าไอ้น้อง <laughs> มันจังหอมฉุย อ้าวเฮ้ย อย่าดีกว่าไอ้น้อง พี่ออมให้ เดี๋ยวกูมา
สวยพี่สวย
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น